สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ <coughs> พี่น้อง มื้อนี้มีข่าวดี มีเรื่องยินดีนะครับ เรื่องตื่นเต้นเหมือนเดิมนะ ถ้าไผได้รับชมรับฟังผมเนาะ ตามที่ผมได้บอกข่าวเล่าแจ้งกันไป ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเด้ ก็คือผลงานเพลงซิงเกิลล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็คือนางฟ้าหน้าฮ้านนะครับ จำได้บ่ครับ คลิปสัปดาห์ที่แล้ว เพลงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกคนออกเพลงนะครับ ออกซิงเกิลได้ 3 วัน จ่อขึ้นอันดับ จ่อขึ้นอันดับเพจต่างๆ ที่มีการที่เพิ่นเก็บสถิติอ่ะ ที่เขาจะเก็บสถิติ เช่น เพลงขอเยอะที่สุด เพลงคนฟังเยอะที่สุด เพลงฮิตที่สุด อะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ผมก็บ่ได้อยู่ในวงการนะครับ มาที่นี่นะ เดี๋ยวเด้อ ตามที่ได้เว้าไว้ ตามที่ได้พูดไว้ มาแล้ว มาแล้วครับทุกคน นี่เป็นครั้งที่สอง สัปดาห์ที่สอง ก็คือเพจคนลูกทุ่ง ผู้ใดได้ฟังข่าวนี้ ผู้ใดได้ติดตามเพจนี้ แล้วก็ไผได้ติดตามที่ผมพูด และก็ที่ผมเว้าในเรื่องนี้ สัปดาห์แรกคือวันเสาร์ที่ 22 เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านออกปล่อยวันที่ 19 ครับ 19 กรกฎาคมนะครับ แล้วล้อมวงมันเนี่ย ทางเพจคนลูกทุ่งเนี่ย ล้อมวงมันเนี่ยก็คือ 20 อันดับเพลงดังนะครับ ที่ถูกขอมากที่สุดในสัปดาห์นั้น น้องอุ๋งอิ๋งออกแค่ 3 มื้อ ออกเพลง 3 มื้อ เพิ่นก็จัดอันดับ 3-4 วัน เพิ่นก็จัดอันดับน้องอุ๋งอิ๋งติด 1 ใน 20 เพลงที่ถูกขอมากที่สุดในสัปดาห์ได้ยังไง นะเนาะ สุดยอดบ่ครับ ขนาดออกมากลางสัปดาห์นะครับ แล้วเขาสรุป 1 สัปดาห์ เพลง 20 อันดับเพลงดังทั่วประเทศเนี่ยที่ถูกขอนะ ติด 1 ใน 20 โป้งขึ้นมาโป้งแรกก็คืออันดับที่ 20 เพราะว่าชาร์ตเนี้ยนะครับ ล้อมวงมันเนี่ย มี2เพลง น้ำตาอีหล่าน้อยหล่นลงมาทีละ3อันดับ วันที่22อยู่อันดับที่9มาวันที่ ไอ้ละกะ นางฟ้าหน้าฮ้านเสียบขึ้นมา ตอนนี้ยังมี2อันดับแล้วก็สัปดาห์ล่าสุดนี่ก็คือวันที่ แทนแทนแทนบ่ต้องใส่เอฟเฟกต์ครับเว้าเอา เรียวๆนี่แหละครับพี่น้องคือคนเว้ากันเนาะถามว่าไปพ้อกันนี่เพิ่นใส่เอฟเฟกต์บ่เพิ่นบ่ใส่ดอก <laughs> เพิ่นเว้ากันเพิ่นก็เว้าคือกันนี่แหละพี่น้องนะ เปี้ยงขึ้นมาวันเสาร์ที่29ครับผม วันเสาร์ที่29ก็คือเอาง่ายๆก็คือเป็นสัปดาห์ที่2ของเพลงน้ำตาไอ้บ่แม่น เพลงนางฟ้าหน้าฮ้าน ที่แรกอันดับ20เป็นบ่ครับ วันที่22กรกฎาคมอันดับที่20มาวันเสาร์ที่29ครับ จวด ขึ้นไปอยู่อันดับที่11ครับ20 19 18 17 16 15 14 3 12 11ขึ้นไป10อันดับพรวดขึ้นไป ฉะนั้น เดี๋ยวเบรกเบรกเบรก อีกเพลงหนึ่งจำได้บ่ ก่อนหน้านี้ น้ำตาอีหล่าน้อย อุ้ยน้ำตาอีหล่าน้อยก็ติดชาร์ตดนเดี๋ยวเอา เนี่ยติดชาร์ต20อันดับเพลงดังที่ถูกขอมากที่สุดในสัปดาห์เนี่ยตั้งแต่ออกเพลงเลยนะครับตั้งแต่ออกซิงเกิลนะเขาจะอยู่เงี้ยตลอด ยังอยู่นะ top 20ยังอยู่และอยู่อันดับที่14จาก9มา14อยู่อันดับที่14แล้วพี่น้อง มันน่าลุ้นหยัง น่าลุ้นอะไรสำหรับเพลงนางฟ้าหน้าฮ้าน ไปขอหลายๆครับ แล้วก็ตอนนี้เพลงน่าจะโดนปิดกั้นอยู่หาบ่พ้อให้เข้า Google ครับเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่านางฟ้า หน้าฮ้านขึ้นเลยโป้งอันดับแรกของการค้นหา ลุ้นหยังติ <coughs> พี่น้อง เอาไปลุ้นในสัปดาห์ต่อไปนี่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็บอกเลยว่า วันที่29เนี่ยทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ต้องขึ้นอันดับแน่ๆจาก20ใช่ไหมก็ขึ้นไป11แล้วเนี่ย แล้วทีเนี้ยทุกคน เข้ามาลุ้นกัน วันที่5สิงหาวันเสาร์ที่5สิงหาเนี่ย เพลงนางฟ้าหน้าฮ้านตอนนี้ขยับขึ้นมาก9ถึง10อันดับแม่นบ่ ลุ้นมาเนี่ย สิติด1ใน3ไหม อันดับ1 2 3ผมลุ้น2กับ1พุ่นแล้วแม่นว่าล่ะเพราะมันขึ้นครึ่งของกระดานไง แล้วก็มีโอกาสไม่1ก็2ไม่อันดับ1ก็อันดับ2จาก20อันดับ ลุ้นครับลุ้นกว้างๆก็คือ1ถึง3ฉะนั้น ฟังหลายๆ ขอกันไปหลายๆ สิ่งไหนที่เราพอทำได้และไม่เดือดร้อนไม่ลำบากใจสิ่งนั้นทำได้ทำครับ แล้วมันเกิดผลดีกับคนอื่นนะครับ ที่แน่ๆเฮาได้บุญเฮาความอิ่มอกอิ่มใจนั่นแหละคือบุญเฮานะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดไป แล้วไปหวังว่าสิได้หยังตอบแทนมา แล้วไปหวังว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นสิอย่าไปเฮ็ดครับ มันเกิดความทุกข์เพราะว่าจิตใจเราก็ไปจดจ่อแล้วว่าเอ้ยฉันทำแล้วมันจะได้แบบนี้แบบนั้นไหมมันไม่ใช่การลงทุนนะครับ การให้คือปราศจากคติปราศจากความโลภปราศจากสิ่งตอบแทนมันถึงจะได้บุญถึงจะได้ความสุขตรงนั้นนะครับแต่เฮาไปหวังมันก็ซ้ำเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดนั่นน้อยนั่นมันก็ซ้ำเฮาไปเฮ็ดเองไหม เท่ากับเราไปทำเองฉะนั้น สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดนะครับสิ่งใดเฮ็ดไปแล้วมันเกิดความลำบากใจเฮาก็ผ่านในจุดๆนั้นนะครับแต่ละบุคคลนะครับแต่ละบริบทสามารถทำได้ในสิ่งที่ต่างกัน นะครับสามารถช่วยได้ในสิ่งที่ไม่เหมือนกัน เราช่วยได้มันอาจจะอุดช่องว่างอีกจุดนึง เราช่วยได้จุดนี้อุดช่องว่างในจุดนี้คนอื่นก็อีกจุดนึงก็ว่ากันไปเสริมๆกันไป เพื่ออีหลาหน่อยเฮาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นจังไหนสำหรับคลิปนี้ ยกให้ เรื่องนี้เลย นะครับ ขยับ เขาไม่ได้เรียกไต่นะเนี่ย เขาเรียกพุ่งขึ้นมาพุ่งทะยานขึ้นมาจากอันดับที่20มาที่อันดับ11พรุ่งนี้ไม่ใช่ วันที่5ลุ้น อันดับจะติดอันดับที่1ที่2หรือที่3ของตาราง ล้อมวงมันหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวไป ลุ้นกันคือเก่า นะครับขึ้นแท้นะครับขยับขึ้นนะแต่ว่าจะขยับขึ้นกี่อันดับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ทางช่องทีมงานขอบตาดำเป็นกำลังใจน้องอิงครับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อสู่ผู้สู่คนครับโชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ
อาวันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 มาฟังชาวของบ้าน มามันกันกันกันได้งานได้งานเลยไว้กันนาทีหน้าเวทีมนต์หาน้ำฟ้าหาเธอได้น้องน้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยเธอเอ้ยเด้อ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 